สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยเลยนะครับ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์นะครับ นั่นก็คือ ซุปเปอร์กาแฟ กาแฟปรุงสำเร็จ 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อย low sugar นะครับ ซองสีน้ำเงินนะครับ ซองใหญ่นี้ครับ มีซองเลยทั้งหมด 25 ซอง แต่ละซองน้ำหนัก 15 กรัมนะครับ ซื้อมาในราคา 72 บาทนะครับ ส่วนประกอบภายในซองนะครับ กาแฟสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม และก็มีกาเฟอีนด้วยนะครับ ผลิตโดยบริษัท SCML ประเทศไทยจำกัดนะครับ กาแฟนี้ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ ผงกาแฟ1ซอง 15 กรัมนะครับ น้ำร้อนไปจัดๆนะครับ 150 ml แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็นนะครับ ผงกาแฟ1ซอง 15 กรัม น้ำร้อนจะจัดเลยนะครับ 80 ml กาแฟหอมมากเลยนะครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้ ดูน่าทานทั้งสองแบบเลยนะครับ ซุปเปอร์กาแฟ low sugar ซองน้ำเงิน หวานน้อย อร่อยกำลังดีนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ซุปเปอร์กาแฟปรุงสำเร็จ 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อยนะครับ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ